ในมุมมองของพี่แนทเนี่ยมองว่าแม่งเป็นเพราะอะไรวะพี่ ว่าเราเล่นเจอลิเวอร์พูลเราเล่นได้ดีมาก แต่ทำไมเราเล่นเจอไบรตันแล้วเราเอ้ยไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยวะ คือทำไมมันแย่ไปหมดเลยอ่ะ ขอแบบภาพรวมหน่อยได้ไหมว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เราก็รู้คำตอบกันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ เออ
เป็นเพราะอะไรวะพี่ เพราะแรชฟอร์ดป่ะวะ
เป็นเพราะโฟนตุง กูบอกแล้ว เพราะโฟนตุงไปเจิม
ฮะ
<laughs> ก็ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วอะ ใช่ไหมล่ะ เจออาร์เซนอล เจอลิเวอร์พูลเล่นรับลึก ใช่ไหม
ครับ
mentality ก็คือเราเป็นทีมเล็กกว่า เป็นทีมรอง ก็ต้องวิ่งสู้เต็มที่ รับอุดให้แน่นโต้กลับ ใช่ไหม พอไปเจอกับไบรตันเนี่ย ซึ่งเป็นทีมระดับกลางเนี่ยนะครับ จะให้เราไปตั้งรับก็ ก็ ก็ใช่ที่ แล้ว mentality ใช่ไหม หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าไง ทัศนคติต่อเกม ถ้าคุณไปเล่นรับเจอไบรตัน ใช่ไหม อ่า มันก็จะดูเหมือนเราเป็นทีมเล็กอีก ระดับแมนยูต้องไปตั้งรับในการเจอกับทีมอย่างไบรตันน่ะเหรอ ฉะนั้นก็ อ่ะ ก็ต้องเปิดเกมสู้ ดันสูงขึ้นสู้ ก็ปรากฏว่า อ่า ทุกส่วนของสนามอ่ะ อันนี้คือผมก็ต้องบอกว่าตัดชื่อชั้นทีม ตัดชื่อเสียงเรียงนามของความเป็นแมนยู ตัดชื่อชั้น อ่า ความดังของนักเตะแมนยูออกเนี่ย คุณ คุณตัดชื่อทิ้งอ่ะ คุณดูแค่วิธีการเล่นของไบรตันเนี่ย ที่คือทุกอย่างในการเล่นของไบรตันอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเพส จังหวะแก้เพส นะครับ จังหวะการพาบอลขึ้นไปจ่ายบอลเนี่ย มันเป็น automatic หมดแล้ว แล้ววิธีการเล่น auto ของเขาเนี่ย มันคิด มันคิดซ้อนได้ด้วย ในระหว่างที่ลูกแรกเนี่ย เราดันเซนเตอร์ไปพยายามจะปิดไอ้ตัวรุกเขาเนี่ย ทั้งเจาเปโดร แล้วก็ อ่า เวลเบกเนี่ย เราพยายามดันเซนเตอร์ไปปิดพื้นที่ กะว่าเขาจะ อ่า จ่ายบอลบนพื้น ปรากฏว่าข้างหลังลายเนี่ย คุณก็ปล่อยโล่ง พอปล่อยโล่งเสร็จปุ๊บ บาเลบ้าก็ซ้อนแผนตักไป คราวนี้เช็คล้ำหน้าก็ไม่เช็ค ดันไปประกบตัวก็ดันไม่สุด เพราะเดลิกก็เหมือนกับแบบเกร็งๆไปหมดอย่างที่อาโมริมบอกอะ จะเข้าเวลเบกก็ไม่เข้า จะขยับออกจะก็ไม่ออก สุดท้ายเนี่ย พอนักเตะเล่นกันเกร็งไปหมด ก็เลยโดนไป หนึ่งศูนย์ ความมั่นใจหายอีก ไอ้ลูกที่ได้เนี่ย โอเค ขยันเพรสหนึ่ง อามัดฉกเก่งสอง แต่ประเด็นก็คือไบรตันเนี่ยชอบมีลูกแจกแบบนี้อยู่แล้วโดยปกติ มักจะเป็นทีมที่เสียประตูให้คู่ต่อสู้ด้วยความผิดพลาดเองอยู่แล้ว นะแต่สุดท้ายเนี่ย อ่า มิติต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยจุดสำคัญเลยของฟุตบอลเนี่ยนะครับ มันต้องเอาชนะแดนกลางให้ได้ แล้วลองดูว่าพอแมนยูไนเต็ดกับไบรตันสู้กันตรงกลางเนี่ย ไบรตันเริ่มกิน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 เข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจุดเนี้ยมันลามไปถึงครึ่งหลัง และในมุมผมนะ ผมว่าอาโมริมไม่ได้แก้ในช่วงต้นครึ่งหลัง เพราะว่ามันเป็นสัญญาแล้วว่าอูกาเต้กับเมนูไม่ไหวทั้งคู่
อืม แก้เกมช้าด้วย
ผมพูดถึงเรื่อง
อโมริม
ผมพูดถึงเรื่องความฟิตนะ เพราะว่า คือสองคนเนี้ย ก็กำศึกมานานแล้ว แล้วเปลี่ยนอ่ะมันน้อยนะครับ เพราะว่าอโมริมไม่ใช้คาเซ ซึ่ง เอ่อ คือคาเซนั่งสำรองโดยที่ไม่ได้ลงมาหลายเกมแล้วนะครับ ถามว่าทำไมไม่ได้ใช้ เอ่อ ก็อาจจะด้วยวิธีการเล่นหรือเปล่า ผมเข้าใจว่าหลายท่านก็อยากให้ส่งคาเซลงอะแหละ แต่ว่าเอาจริงๆคาเซลงกับสภาพตรงเนี้ย นะครับ คือ คือมันอาจจะสลับลงได้ก็ได้ แต่คาเซก็ไม่ได้มีความของตัว ก็คือเป็นนักเตะที่ว่าตรงก็คือ ถ้าไม่นับชื่อเสียงเดิมๆก็คืออรอย้ายอะแหละนะครับ เอริกเซนก็ควรจะส่งลงมาเป็นตัวรุกในช่วงท้าย แต่ถามว่าในช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ย ตัวพลังงานที่ควรจะส่งลงมาสำหรับผมคือโทบี้คอลลิเยอร์ นะครับ แต่ปรากฏว่าอาโมริมเนี่ยเขาเลือกจะส่งลงมาก็จริง แต่ส่งลงมานาที หกสิบสี่ ตอนที่โดนไปแล้ว นะครับ ซึ่งไอ้ช่วง ต้นครึ่งหลังเนี่ย ตั้งแต่นาที สี่สิบห้า ถึง หกสิบ เป็นต้นไปในช็อตที่เราโดนเนี่ย กลางเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะครับ กลางเอาไม่อยู่ไม่พอปรากฏว่า อ่า เวลาดันขึ้นไป press เนี่ย ข้างหลังก็ไม่ดันขึ้น ส่วนหนึ่งคือไบรตันมันใช้ตัวบนกดไว้นะครับ แล้วสองก็คือว่าเราเองอ่ะก็ไม่กล้าจะดันขึ้นสูง เพราะอะไร เพราะมีแม็กควายเป็นเซนเตอร์ เมื่อกี้พี่โฟนบอกว่า สามเซนเตอร์เนี่ยมันต้องมี อ่า อ่า ลิซันโดรใช่ไหม มีแม็กควายแล้วก็เดลิก อันนี้คือสามตัวหลักนะที่เล่นเกมใหญ่ก่อนนะนี่นะ ทีนี้เกมเนี้ยอ่ะโอเคพักลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับ ไม่รู้ว่า rotation หรือสภาพร่างกายอะไรแต่มันก็ไม่ได้มีข่าวออกมานะครับ แต่ประเด็นคือคุณใช้แม็กควายเป็นเซนเตอร์ในยามที่ เอ่อ คุณต้องดันเกมขึ้นสูง ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาคุยกันว่ายังไงก็ตามระยะยาวเนี่ยมันไม่ work คุณอาจจะเห็นว่าแม็กควายเล่นเกมใหญ่ แล้วเฮ้ยรับลึกโหม่งสกัดเคลียร์ทิ้งติดแม็กควายหมดนะครับ นั่นคือเกมใหญ่ที่ต้องรับลึก แต่พอดันขึ้นสูงเนี่ยแม็กควายจะมีปัญหา ฉะนั้นระยะยาวเนี่ยนอกจากนอกจากว่าเวลาเขาโดนตัก อ่า โดนตัดข้ามหลังลาไปแล้วแม็กควายอาจจะไม่ทันนะครับ เช็คล้ำหน้าอาจจะพลาดแล้ว จังหวะที่ดันขึ้นไป press พอมีแม็กควายเนี่ย มันก็จะไม่กล้าดันสูงขึ้นไป ผมไม่ได้ไปโยนความผิดที่แม็กควายคนเดียวผมเข้าใจว่าแม็กควายมีความทุ่มเทและฟอร์มในการเล่นเกมรับดีนะครับ แต่ทีเนี้ยมันต้องยอมรับว่าไอ้ไอ้โครงสร้าง ตอนที่มีแม็กควายถ้าเล่นดันสูงอ่ะ นะครับ มันจะมีปัญหานะ อันนี้ขอให้ทุกท่านแยกประเด็นแล้วก็เข้าใจ นะครับ เอ่อ ส่วนเกมรุกเนี่ย คือตัวรุกในเกมนี้ผมใช้คำว่า หนึ่ง พอพลังงานตรงกลางมันไม่มี อูกาเต้กับเปนูดันขึ้นไปข้างบนไม่ได้ นะครับ แล้วการที่สุดท้ายเนี่ย อืม คุณใช้ วิงแบ็กสองฝั่งเป็นฟูลแบ็กธรรมชาติ ที่ไม่ได้เด่นเกมรุก ฝั่งขวาเนี่ยมีมาสอุยก็มีมาสอุยครึ่งตัว เพราะตอนนี้มาสอุยเนี่ย เหมือน มีกาย มีแต่กายหยาบแล้วอะ คล้ายกับอาเมียไลฟ์สดประมาณ เจ็ด ชั่วโมงติดอะ แล้วก็ไลฟ์สดเป็นชั่วโมงที่แปดอะ นั่นคือสภาพของมาซาอุยในเกมนั้น ในเกมที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นมาซาอุยก็ล้านะครับ โอเคมันมีโล่ แต่คุณก็รู้ว่าโล่เนี่ย คุณลองนึกภาพตามนะ โอเค จันดูลงมาเก็บบอลใช่ป่ะ อ่ะมีบูโน่คอยพยายามทำเกมลุกอยู่ แล้วแม่งมีแค่โล่ที่พยายามแบบเติมขึ้นไป แต่คุณก็รู้ว่าโล่มันก็ทำได้แค่นั้นน่ะ โอเค มีจังหวะลากตะลุยรับบอลต่อจากจันดูพาบอลขึ้นไป แต่คือคุณก็รู้ว่าโล่เลี้ยงบอลก็เลี้ยงห่าง จับบอลไม่ติดเท้า โดนแย่งง่าย ฉะนั้นคือสุดท้ายนะครับ มันก็ มันก็ตันอยู่ดีอะนะครับ คือ คือจุด จุดใช้คำว่าอะไรดีอะ จุดดับมันเยอะอะนะครับ ในทีมเมื่อวานนี้ ฉะนั้นเกมรุกก็มีปัญหานะครับ เกมรับก็มีปัญหา โครงสร้างเกมก็มีปัญหา ความเข้าใจในเกมก็มีปัญหา อ่า การเล่นเป็นทีมระบบที่นักเตะไบรตันหลับตาแล้วก็รู้ใจ ส่วนแมนยูไนเต็ดก็ยังจ่ายบอลเสียกันเหมือนเดิม คือ คือมันแพ้ มันแพ้ทุกกระบวนท่า โอเค คุณโทษนักเตะได้ส่วนหนึ่ง คุณโทษรูเบน อโมริม ในมุมผมนะ ถ้าจะ ถ้าจะตำหนิอโมริมนะ ผมยังมองไปที่เรื่องของการเปลี่ยนตัวช้านะครับ ส่วนคำถามก็คือว่า อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนมิติการเล่นภายในเกม อย่าง อย่างฉุกเฉินนะ อ่ะ สมมติคุณ คุณถอดหลังตัวหนึ่งส่งหน้าลงไปเป็น
เออออก
เป็นหลังสี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเอาเอริกเซนลงมา ผมว่ามันก็ทำได้ แต่ว่าในความคิดผมอะ ผมว่าในสมองอโมริมในความคิดเขาอะ ฐานเขามันจะเป็นหลังสามอยู่ตลอดเว้ย แล้วใช้วิงแบ็ก ฉะนั้นสมมติว่าเอาเอริกเซนออก เอากองหลัง อ้าว ขออภัย เอาเอริกเซนเข้า เอาหลังคนนึงออก มันก็จะต้องเป็นหลังสามในทางใดทางหนึ่งอยู่ดี อันนี้คือความคิดผมนะ นะครับ อ่า แต่สุดท้ายเนี่ย อ่า ก็ไม่ได้ส่งคริสเตียนเอริกเซนลงมา ถูกไหม มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นในเกมนี้นะ บางที่จริงๆคือ เอ่อ ถ้า ถ้าส่งลงมามันก็ดีขึ้นก็จริง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า มันไม่น่าไปโดนลูก หนึ่งสาม ซึ่งลูก หนึ่งสาม ผมก็คงไม่ต้องไปย้อนพูดถึงโอนาน่านะครับ ผมว่าหลายท่านก็คงจะ คือ คือมัน มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันอยู่ที่คุณ คุณจะกล้าพูดถึงมันหรือไม่กล้าพูดถึงมันนั่นแหละนะครับ แล้วลูก สองหนึ่ง เนี่ย อ่ะ อันนี้ก็มีความเห็นต่าง บางท่านก็บอกว่า เอ่อ เฮ้ย จังหวะนี้เนี่ย ไม่ใช่ความผิดโอนาน่านะ เพราะว่ามันมีตัวของ ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะ คอมเมนต์หนึ่งใน ใน ในเพจว่า เฮ้ย มันมีตัวของไบรตันนะ พยายามจะขึ้นมาโหม่ง ฉะนั้นโอนาน่าไม่จำเป็นต้องออก ผมก็โอเค ลองไป อ่า ดูภาพ ดูย้อนใหม่ ดูย้อนใหม่ ก็เห็นว่า คือโอเค มันมีเจาเปโดรพยายามโฉบมาโหม่งจริง แต่ประเด็นคือ ถ้าเจาเปโดรมันจะเล่นกับบอลช็อตนั้นน่ะ มันใช้ได้แต่หัวดูว่าอาร์ม ประตูอ่ะ ในเขตโทษอ่ะ มันใช้มือได้เว้ย ประตูจะมีมือไว้ทำไมวะ ถ้า ถ้าไม่กล้าออก ถูกป่ะ ถ้าคุณกระโดด อย่างน้อยคุณใช้มือชกบอลได้ คุณได้เปรียบผู้เล่นฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย ยังไงลูก สองหนึ่ง ผมก็มองว่า อันนี้ อันนี้ขอพูดข้ามมานะครับ ลูก สองหนึ่ง เนี่ย ผมรู้สึกว่า โอนาน่าเนี่ย อ่ะ ผมย้ำแบบเดิมนะ เคยพูดไปหลายครั้งแล้วทุกที่ โอนาน่าจะมีจุดบอด สอง ข้อ ข้อแรกคือจะเป็นประตูที่ชอบเดาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าเดาถูกก็จะเป็นจังหวะซูเปอร์เซฟ ถ้าเดาผิดก็เกม เกมเจอฟอเรสที่โดนมาแกนกิฟส์ไว้ยิงก็คือเดาว่ากิฟส์ไว้จะยิงไปอีกทาง แต่บอลพุ่งไปอีกทางถูกไหม เกมเนี้ยผมเชื่อว่าโอนาน่าเดาไว้สองอย่าง หนึ่งคือถ้าไปเสาไกล มาซาอุยจัดให้สกัดออกให้ สอง มันอาจจะออกเสาไกลไปเลย เช็คแล้วไม่ต้องทำอะไร แต่สุดท้ายพอโดนยิงเสาไกลปุ๊บมิโตมะโฉบก็คือนี่คือข้อ ข้อแรกที่เป็นจุดที่โอนาน่าบอดมาตลอดก็คือเดา ถ้าเดาถูกก็โอเค เดาผิดก็เกม แล้วนำไปซึ่งข้อที่สองคือ พอโอนาน่าพลาดที่ข้อแรกปุ๊บ ข้อที่สองครับ แล้วเกิดขึ้นบ่อยมาก คือโอนาน่าจะหล่น หล่นไปเลย กลายเป็นนักเตะที่ระบบรวน พร้อมจะผิดพลาดตลอดเวลา แล้วมันก็เกิดลูกที่สามตามมา นะครับ คือ คือถามว่า ไอตอน หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเรามีโอกาสไหมนะครับ ในด้วยสกอร์ที่มันเท่ากันมันก็มี แต่ประเด็นสำคัญคือ หนึ่ง คุณชนะแดนกลางไม่ได้ สอง คือ เอ่อ ต่อให้คุณชนะแดนกลางได้คุณแย่งบอลกลับมาเนี่ย อ่ะ สมมติแย่งบอลกลับมาเนี่ย ทำยังไงต่อ อ่ะ จันหนูเก็บบอล มีบูโน่อยู่ด้านซ้าย ไอโล่บุกอยู่ตัวเดียว ด้านข้างแล้วมันก็บุกไม่ค่อยได้ ถูกป่ะ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็จะฝากไว้ที่อามัด ถ้าอามัดจบได้ก็ได้นะครับ ถ้าอามัดทำไม่ได้ก็เกม เพราะสุดท้ายอามัดทางขวา มันก็เหมือนมันเล่นคนเดียว พอมาซาอุยมันก็เหมือนฟิตอยู่ครึ่งตัว ฉะนั้นเนี่ยเกมเมื่อวานเนี่ยมันก็ขาดความเป็นสมดุลด้วย ผมก็ไม่กล้าจะบอกเลยนะครับ ว่าต่อให้ไม่โดนสองลูกจากการมีส่วนผิดพลาดของโอนาน่าเนี่ย แมนยูจะสามารถชนะได้ไหม เพราะว่าในส่วนของรูปเกม ในส่วนของคุณภาพของผู้เล่นนะครับ แล้วการเปลี่ยนตัวที่ช้าเกินของอโมริมเนี่ย ทั้งหมดมันรวมกันครับว่าสุดท้ายการโดน สามหนึ่ง ที่โอนาน่าพลาดมันเป็นแค่การตอกฝาโลง แต่ผมก็บอกไปแล้วว่าไอ้สองลูกที่โดนโอนาน่าก็มีส่วนผิดพลาดไปด้วย ประมาณนี้ครับ ไอ้สองข้อโอนาน่าสำคัญมากนะ แล้วผมก็ผมคิดว่าทุกท่านคิดภาพตามแล้วมันก็น่าจะนึกออกว่ามัน มันเกิดขึ้นมาบ่อยครั้งแล้วอะ บ่อยจนแบบ เวลามันมีความผิดพลาดเกี่ยวกับโอนาน่าอีกผมก็จำสองข้อนี้ไว้ มันไม่เกินจริงนะ
อืม
ลองไปดู
ครับ